สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 2 เดือน 11 แล้วนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูฟรีๆกันเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็คงจะไปวิเคราะห์บอลในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนที่จะไปรับชมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะวิเคราะห์บอลในคู่ของมัลโม่นะครับพบกับเชลซีนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กันกี่ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดมัลโม่นะครับทำได้3 4 5 6 7 8ทำได้8ประตูนะครับผมใน5นัดหลังสุดนะครับส่วนเชลซีนะครับทำได้3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับผม19ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ เยอะมากๆนะครับ โอเคครับต่อไปอันดับกับคะแนนนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอันดับกับคะแนนไหมมีอันดับกับคะแนนนะครับผมเป็นการแบ่งกลุ่มนะครับ เชลซีนะครับอยู่อันดับ2คะแนน6นะครับผมอันดับ2คะแนน6นะครับ ส่วนมัลโม่นะครับอันดับ4คะแนน0นะครับผม อันดับ4คะแนน0นะครับโอเคเรียบร้อยครับผมต่อไปก็จะเป็นราคาเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บที่เราแทงนะครับผมสำหรับราคาวันนี้นะครับผมก็เป็นทางของเชลซีนะครับเปิดออกมาต่อที่2ลูกเลยนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่3ลูกนะครับผม โอเคก็เป็นทีมเยือนนะครับทีมต่อ2ลูกครับผมสูงต่ำ3ลูกครับเรียบร้อยวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสูตรก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 84% นะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นสูงแรกแล้วก็เล่นสูงเต็มได้นะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับผมก็แน่นอนครับผมเป็นทางของเชลซีนะครับมีอยู่ 59% นะครับผมส่วนเจ้าบ้านมัลโม่มีอยู่ 35% นะครับผมก็ห่างกันมากๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันของทั้ง2ทีมนี้นะครับ มาดูสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เป็นทางของเชลซีนะครับชนะไป 4-0 นะครับผม รองลงมาก็เชลซีชนะ 3-0 นะครับผมจากภาพรวมแล้วก็เป็นทางของเชลซีนะครับแล้วก็ค่อนข้างออกสูงด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะผมก็แนะนำให้ตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับผมเชลซีต่อ2ลูกนะครับผมว่าไหวนะครับผม เชลซีน่าจะซัดสัก 2-3 ลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไปสูงแรกแล้วก็สูงเต็มได้นะครับ แล้วก็เต็งที่เชลซีนะครับผมวันนี้ถ้าชอบก็ตามมานะครับผมถ้าไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับถ้าคิดว่าคู่นี้จะมีสกอร์มาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ทายสกอร์กันไว้ได้นะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับเดือนก่อนนะครับก็ยังไม่ติดลบนะครับในการใช้โปรแกรมนะครับผมก็บวกไปประมาณ 9-10 วันนะครับผมก็ สามารถทักเข้ามาขอรับได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ